ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องมหายุทธเซียนหนึ่งกระบี่ในตอนที่ สามสิบ แล้วนะครับผม ก็ตอนนี้เป็นตอนล่าสุดนะครับผมที่ทางเพจผู้แปลเพิ่งอัพมาไม่กี่ชั่วโมงนะครับผมผมก็เลยทำการรีบอัดให้นะครับผม ก็ส่วนใครนะครับผมอยากจะติดตามอ่านก่อนใครก็สามารถติดตามอ่านก่อนใครได้ที่เพจแปลอะไรนะครับผม ก็ส่วนช่องทางการสนับสนุนเพจผู้แปลก็ตามนี้เลยนะครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยนะครับผม ไม่ต้องกังวล เจ้าชายคนนี้ต้องขอความยุติธรรมให้กับท่านหญิงโม่เอง เย่ชวนขอโทษนะ ลุงรู้เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับท่านเลย จบแล้ว ถ้าเย่ชวนโมโหขึ้นมา เจ้าชายองค์แรกได้ตายแน่ ตอนนี้เจ้าชายผู้ยิ่งใหญ่คงได้ใจประชาชนทุกคนไปหมดแล้ว แม้ช่างน่าประทับใจจริงๆเลยนะ หยุดพูดเรื่องไร้สาระ เพียงเจ้าแสดงความจริงใจโดยการคุกเข่าขอโทษ ไม่งั้นวันนี้ซุยเซียนโหวจะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ เสียผู้ฝึกยุทธทั่วไปคนหนึ่งแลกกับการทำให้ท่านหญิงโม่ประทับใจ มันช่างคุ้มค่าจริงๆ ช้าก่อน ท่านหญิงโม่ ถือว่าเห็นแก่หน้าเจ้าเมืองอย่างข้า ขอให้ท่านช่วยลืมเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้หรือไม่ เจ้าเมืองรู้ ข้าเพียงต้องการเป็นเพื่อนกับคุณชายเย่ แต่ว่าเขากลับทำให้ทุกคนขุ่นเคือง ท่านว่ามันเป็นเพราะอะไรล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า หัวเราะอะไรของแกยะ ก็หัวเราะผู้หญิงแบบเจ้ายังไงล่ะ อาศัยความงามของตตัวเองและภูมิหลังของตระกูล ได้เห็นกลุ่มคนที่สมองพิการ ชื่นชมในความงามของตัวเอง แบบนี้เจ้ามีความสุขหรือไง ด้วยความเคารพนะ ได้โปรดหยุดพูดสักทีเถอะว่าอยากเป็นเพื่อนกับข้า ต่อให้เจ้าจะแก้ผ้าเปลือยกายต่อหน้าข้า ข้าก็ไม่สนใจ เจ้าสารเลว ถือว่าใช้ได้ ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะสามารถรับวิชาของข้าได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องมหายุทธเซียนหนึ่งกระบี่ในตอนที่ สามสิบ นะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผม